ในอดีตประเทศไทยเคยมีผู้เล่นฝีเท้าดีบางส่วนที่ได้เดินทางออกไปค้าแข้งในต่างประเทศ ทั้งในเอเชียและในยุโรป บางคนก็ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดัง บางคนอาจมีผลงานติดตัวอยู่บ้าง และอีกจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่ไม่ประสบความสำเร็จ และนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน วันนี้ออฟไซด์กับจิตเซียนเขียนมาเล่าจะขอพาท่านผู้ชมไปพบกับแข้งไทยในยุคปัจจุบัน ที่ประสบความสำเร็จในเจลีกลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่น กับชนาธิป สรงกระสินธ์กันเลยครับ ในปี 2017 ชนาธิป สรงกระสินธ์กลายเป็นผู้เล่นไทยคนแรกที่ได้ไปค้าแข้งในลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่น ด้วยการย้ายไปเล่นให้กับคอนซาโดเลซัปโปโรด้วยสัญญายืมตัวจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดพร้อมกับออปชั่นซื้อขาด หลังจากที่เจ้าตัวประสบความสำเร็จในการค้าแข้งที่ไทย และสร้างชื่อกระหึ่มไปทั้งอาเซียน จากการคว้ารางวัล MVP ฟุตบอล AFF Suzuki Cup 2 สมัยติดต่อกัน ในครึ่งปีแรกของชนาธิปเขาสร้างสีสันให้กับลีกญี่ปุ่น ด้วยลีลาการเล่นที่ตื่นตาตื่นใจ รวมถึงจังหวะการจ่ายบอลที่เฉียบขาด บวกกับความสามารถเฉพาะตัวที่เล่นงานนักเตะญี่ปุ่น คนแล้วคนเล่า แต่ทั้งหมดที่กล่าวมายังเทียบไม่ได้เลยครับกับผลงานที่เหนือขึ้นไปอีกขั้นในฤดูกาล 2018 ชนาธิปได้กลายเป็นนักเตะไทยคนแรกที่ติดทีมยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาล จนมาถึงในศึก AFF Suzuki Cup ปีล่าสุด ชนาธิปได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมชาติไทย โดยมีเป้าหมายในการทวงบัลลังก์แชมป์กลับมาสู่ทัพช้างศึกให้ได้อีกครั้ง และในรอบรองชนะเลิศ ชนาธิปก็ได้สวมบทฮีโร่เป็นผู้ทำ2ประตูช่วยให้ทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนามไปด้วยสกอร์รวม2-0 พร้อมกับพาทีมชาติไทยทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ แม้ว่าเจ้าตัวจะพลาดจุดโทษไปอย่างน่าเสียดายในช่วงท้ายเกม แต่ชนาธิปก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า จุดโทษที่ยิงพลาดนั้น เขารู้สึกเสียใจที่พลาดลูกนั้น แต่มันก็ไม่ได้มีผลต่อความมั่นใจสำหรับเกมต่อไปแต่อย่างใด และพร้อมเต็มที่สำหรับนัดชิงชนะเลิศที่จะพบกับอินโดนีเซีย โดยทางชนาธิปหวังว่าทีมชาติไทยจะสามารถคว้าแชมป์รายการนี้มาครอง เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่แฟนบอลชาวไทยเลยครับ และที่ผ่านมาชนาธิปไม่ใช่แค่เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ลงสนามอย่างต่อเนื่อง แต่เขายังยกระดับขึ้นมาเป็นหัวใจหลักของทีม จนสามารถพูดได้เต็มปากว่ากัปตันทีมชาติไทยรายนี้ คือแบบอย่างให้กับผู้เล่นไทยยุคใหม่ที่ต้องการประสบความสำเร็จในการค้าแข้งต่างแดนอย่างแท้จริงเลยครับ และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของกัปตันทีมชาติไทยที่ประสบความสำเร็จในเจลีก ชนาธิป สรงกระสินธ์ หากท่านผู้ชมชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Offside ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน ไปเลยครับสวัสดีครับ